นี้คือธง ธรรมาธิปไตยนะครับ เป็นธงที่ ต่อไปจะเป็นธงชาติใหม่นั่นเองนะครับในยุค AI ธงชาติไทยฮะแต่ตอนนี้เรียกว่าธงธรรมาธิปไตยนะครับไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับธงธรรมาธิปไตยที่ประเทศไทย จะประกาศใช้ระบอบใหม่นะครับ ก็เป็นการทำของ คนแรงงานนะครับ อายุ 66 ปีแล้ว อยู่ประเทศนี้มา รู้หมดแล้วฮะเข้าใจแจ่มแจ้งว่าเพราะอะไรสาเหตุอะไรประเทศไทยจึงได้ติดกับดักออกไม่ได้ จึงต้องออกแบบ ระบอบการปกครองใหม่ให้กับประเทศไทยเพื่อประกาศใช้ในยุค AI ต่อเวทีโลกนะครับ ซึ่งการจะประกาศใช้นั้น ก็ไม่ต่างกับยุทธศาสตร์ของพระเจ้าตากที่จะต้องทุบหม้อข้าวนะครับ ยุคสมัยใหม่หม้อข้าวแทนที่จะเป็นหม้อดินนะครับมันก็คือนี่ฮะ บัตรเงินเดือนทั้งหลายนะครับ ยุทธศาสตร์ของพระเจ้าตากนะครับ อันนี้ปี 60 ตอนนี้ปี 64 แล้ว ก็ควรจะได้ ใช้สักทีนะครับ หลังจากที่ผมทำมาแล้วเนี่ยหลายคนไม่เข้าใจ ในผังเหล่านี้ ซึ่งจะต้อง เรียนรู้ผังเหล่านี้ฮะ นะฮะ เรียนรู้แต่ละบล็อกมันทำงานอย่างไรนะครับอย่างนี้นะฮะ ก็จะ ได้การแก้ปัญหาประเทศชาติ ออกจากวงจรอุบาทแล้วไปสู่การเป็นชาติมหาอำนาจในยุค AI ซึ่งเป็นชาติมหาอำนาจชาติหนึ่งนั่นเองนะครับ เราไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับเราเข้าไปเป็นระดับ นี่คือทางเดินไปสู่การเป็นชาติธรรมาธิปไตยนะครับ ของไทยเงียบคือผมเป็นไทยเงียบไม่เคยไปร่วมชุมนุมศีรษะ กับกลุ่มสีใดๆทั้งสิ้นกีฬาสีไม่เคยไป ยุคสามนิ้วก็ไม่เคยไปเพราะรู้ว่า แกนนำแต่ละแกนนำนั้น ไม่สามารถพาไปได้เพราะว่าผังนี่มันจะบอกเลยนะครับหรือท่านดูผังเนี่ยท่านมันจะบอกเลย คือในโลกใบนี้มันมีอยู่4ขบวนเท่านั้นเองนะครับ ไอ้4ขบวนนี่จะพาไปไหนเนี่ยผลมันจะออกมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดแต่ผมจะเกริ่นให้เห็นก่อนว่า ไอ้4ขบวนนี้นะ ประเทศไทยนะ หลงทางกันนะครับในโลกเนี่ยพูดง่ายในโลกเนี่ยมันจะมาจาก4ขบวนนี้เท่านั้นเองนะครับขบวนประชาธิปไตยขบวนคอมมิวนิสต์นะครับ แล้วก็ขบวนเผด็จการแล้วก็ขบวนเป็นปฏิปักษ์นะครับ ไอ้ขบวนเผด็จการเนี่ยอยู่มายาวนานอยู่มาตั้งแต่สมัย มีระบอบกษัตริย์กันตอนนี้ทั่วโลกก็เปลี่ยนหมดแล้วไม่มีละการปกครองด้วยระบบกษัตริย์แต่ว่า ไอ้เผด็จการก็ยังสืบเนื่องอยู่นะครับ ทีนี้เขาจากหมดยุคกษัตริย์เขาก็ต้องไปเลือกไม่เป็นประชาธิปไตยคุณก็เป็นคอมมิวนิสต์มี2อันนั่นเองในโลกนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยหรือเป็นคอมมิวนิสต์ก็แล้วแต่มันต้องมาผ่านประตูมิติประตูนี้ก็คือจะทำปฏิวัติก็ได้จะเลือกตั้งก็ได้นะครับอันนี้เรียกว่าเป็นประตูสู่การไปเกิดใหม่ไปเกิดไหนอ่ะออกมาก็มี3อันให้เลือกนั่นเอง1เป็นชาติประชาธิปไตย2เป็นชาติเผด็จการ3เป็นชาติคอมมิวนิสต์ ประเทศไทยนะครับเปลี่ยนมาร.7ตั้งใจมาที่นี่ แต่มันมีกลุ่ม3นิ้วนั่นแหละครับต้นตอ3นิ้วนะ คือคณะราษฎรนั่นเองนะครับก็เป็นเผด็จการก็ทำให้ประเทศเป็นเผด็จการมาตลอดนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยหรือจะเป็นคอมมิวนิสต์หรือเป็นเผด็จการแล้วแต่ทั้งหมดเนี่ย มันจะวิ่งมาที่สองอันนี้เอง ไม่อันนี้เป็นโลกาธิปไตยนะครับพวกมีเลือกตั้งเป็นประชาธิปไตยก็ใช้เลือกตั้ง ส่วนเผด็จการ ก็คอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์ก็มีเลือกตั้งเผด็จการก็จัดให้มีหลอกให้มีจัดรูปแบบการเลือกตั้งก็ได้แต่ทั้งแต่มันอยู่ในประเภทอัตตาธิปไตยนะครับอันนี้มันโลกาธิปไตยส่วนอีกอันหนึ่งเป็นธรรมาธิปไตยอันนี้แหละครับ สามอันเนี้ย1 2 3เนี่ยพระพุทธเจ้าให้มานะครับพระพุทธเจ้าให้แนวทางการปกครอง3แนวทางไว้แก่โลกแต่โลกใช้แค่2อันนั่นเองนะครับอัตตาธิปไตยกับโลกาธิปไตยซึ่งประเทศไทยอยู่นี่ฮะเป็นเผด็จการมาถึง88ปีนี่ครับ เราอยู่ขบวนนี้เราขึ้นขบวนผิดแทนที่จะขึ้นขบวนนี้นะครับ ไอ้สี่ขบวนเนี่ยมันก็เหมือนกับประแจรางรถไฟอะที่เขาสับประแจโยกสับรางอะ คือสับผิดปุ๊บมันก็ นี่ประเทศไทยสับมานี้เผด็จการเป็นเผด็จการเพราะเรามุ่งเราจะไปประชาธิปไตยฮะแต่มันมีคณะบางอย่างมาสับรางเป็นนี้มันก็มานี่มันก็ออกมานี่สิครับมันก็อยู่ในอัตตาธิปไตยอยู่ division 3เนี่ยตกแทนที่จะไป division 1ส่วนงานผมเป็นงานอะไร นี่ฮะทางเดินธรรมธิปไตยจะพาไปเป็น division 1ไปเป็นอย่างไรก็เข้าดูรายละเอียดนะครับอันนี้ ส่วนขบวนที่4นี่ขบวนปฏิปักษ์ก็คือกลุ่มไหนกลุ่มนักวิชาการออกทีวีสื่อเป็นประจำอาจารย์มหาลัยดังทั้งหลายดูก้าวหน้ามากกลุ่มนี้แต่ผลปรากฏเป็นไงเป็นกลุ่มต่อต้านต่อต้านอะไรต่อต้านประชาธิปไตยและการไปเป็นคอมมิวนิสต์ต่อต้านเนี่ยสองอันนี้ซึ่งอันนี้คือความก้าวหน้านะครับคุณจะเป็นประชาธิปไตยก็ได้คุณจะเป็นคอมมิวนิสต์ก็ได้มันเป็นความก้าวหน้านะครับแต่มันคนละเศรษฐกิจกันที่พาไปนะครับ แต่กลุ่มเนี้ยเราได้ยินอยู่บ่อยๆ ออกทีวีบ่อยโอ้โหดูข้างหน้าติดตามฟังคุณฟังให้ตายเหอะมันก็ไม่ไปเพราะอะไรไหมเพราะดูเส้นทางเนี้ยมันมาขวางกันหมดมันไม่ได้มุ่งไปไหนนะ <laughs> ก็เห็นไหมอาจารย์ทั้งมหาลัยทั้งหลายก็พูดเยอะแยะพูดยังไงก็ พูดวิเคราะห์ยังไงมันใช่มันน่าตื่นเต้นมันน่าสนใจโอ้โหน่าติดตามทุกฝีก้าวรู้ไปหมดแต่ไม่พาไปไหนครับนี่กลุ่มนี้แปลกผมเองก็ยังแปลกใจเอ๊ะทำไมเขาช่างรู้ได้ยังไงเนี่ย อันนี้มาจากหลักวิชาที่ถูกนะฮะหลักวิชาที่ถูก จำไว้ว่างานผมเป็นงานที่ อยู่บนพื้นฐานหลักวิชาที่ถูกเพราะฉะนั้นผมจึงไม่ไปร่วมสีไหนทั้งสิ้นนะ ไม่เป็นสีไหนจึงเป็นไทยเงียบไงเพราะว่าแกนนำแต่ละแกนนำ มันไม่ได้พาไปไหนนะครับ มันพาไปไหนมันก็ยังอยู่เนี่ย division 3กับ2นั่นเอง ยุค AI ประเทศไทยต้องมานี้ฮะเป็นธรรมะตายถามว่าจะมาตรงนี้ได้อย่างไรขอเชิญเขาเรียนรู้รายละเอียดในงานผมซึ่งจะพาประเทศไทยออกจากวงจรอุบาทไปสู่การเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเองในยุค AI ที่จะไปได้อย่างไรก็นี่ไงฮะ ต้องมี Great Reset เกิดขึ้น เราเคยได้ยินใช่ไหมว่า Great Depression เนี่ยนะฮะ The Great Depression เนี่ยไอเศรษฐกิจที่มันล่มสลายนะตอนนี้ก็วนมาอีกรอบแล้วก็เจอกันอยู่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น คราวนี้จะเป็นคน labor นะฮะ one labor คือผมเนี่ยอายุ66แล้วทำงานมา เก็บเงินไม่เคยอยู่หรอกครับเพราะว่าเงินมันเฟ้อตลอดนะครับก๋วยเตี๋ยวเมื่อก่อน30 บาทเอ้ยเมื่อก่อน10 บาทเดี๋ยวนี้เป็นเท่าไหร่3-40นะฮะนั่นคือ แล้วโลกมันเปลี่ยนแล้วมันเข้าสู่ยุค AI นะครับมันเกิดการ disruption หลาย ๆ อย่าง คือต้องทิ้งโลกเก่าแล้วเข้าสู่โลกใหม่ ไหนๆโลกมันจะเปลี่ยนยุคกันแล้ว เพราะนั้นมันไม่ใช่ แล้ว Great Depression มันมาแล้ว แล้วมันถึงมาก็จะไม่แก้แล้วไปวนที่เดิม เราแก้แล้วจะวนที่เก่า การจะไม่วนจะต้องทำไมต้อง Great Reset จำประโยคนี้ไว้ Great Reset นะครับ มันเปลี่ยนยุคของโลกนะ มันไม่ใช่เปลี่ยนแค่ไอ้รอบของ ไอ้เศรษฐกิจอย่างนี้ นี่มันเปลี่ยนยุคของโลก คือเปลี่ยนยุคสมัยของโลกเลย ก็คือจบยุคทุนนิยมเลย เกิดทุนใหม่ขึ้นเรียกทุนชั้นกลางนะครับทุนนิยมจะไม่มี เมื่อทุนนิยมไม่มีก็จะไม่มีคนรวยกับคนจน จะมีชนชั้นกลางเกิดขึ้น มันจะเป็นเกิดทุนชั้นกลางไงฮะ นี่ครับจะมาแทนนี่คือเรื่องใหม่ที่โลกทั้งใบเนี่ยจะต้อง รีบมาศึกษาด่วนนะครับ เอาละเมื่อหมดยุค จบยุคทุนนิยมมันก็คือหมดยุคพรรคการเมืองไม่มีคณะรัฐบาลอีกต่อไป มันจะไปสู่ยุคอะไร ยุคประชาชนปกครองตนเองเนี่ยครับประชาชนจะปกครองตนเองได้เลยนะครับโดยไม่ต้องมีพรรคการเมืองสสพรรคการเมืองไม่ต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญ อันประหลาดประหลาดที่ประเทศไทยมันทำกันมายึดถือกันมา เพราะที่นี่จะใช้ระบบสี่ฐานอำนาจ นะ และใช้ระบบธรรมาธิปไตยมันเป็นทางสายกลางที่พระเจ้าให้มาแล้ว เพราะที่นี่ใช้หลักที่ถูกต้องคือนิติธรรมเราไม่ใช้หลักนิติรัฐเพราะหลักนิติรัฐมันจะต้องไปร่างรัฐธรรมนูญ ร่างรัฐธรรมนูญไปมาตรานั้นมาตรานี้แล้วประเทศไทยก็เถียงกันอยู่ในรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดไปเถียงสิ่งที่ผิดมันผิดมาตั้งแต่สับประจารางมานี่ฮะเผด็จการมันก็เขียนหลอกรัฐธรรมนูญนะเอารัฐธรรมนูญมานำ เราก็ไปบ้ารัฐธรรมนูญกันเถียงกันให้ตายก็ไม่รู้เรื่องไม่สามารถพาประเทศออกได้คุณก็อยู่ที่เดิมถึงแม้คุณได้ประชาธิปไตยสู้ให้ตายประชาธิปไตยคุณมันก็ยังอยู่ระดับชั้น 3-2 ซึ่งไม่เหมาะในยุค AI ประเทศไทยต้องมาเป็นอันนี้จะเป็นได้อย่างไรก็เข้าเรียนรู้งานผมนะกำลังอธิบายอยู่เนี่ยครับเราจะใช้หลักนิติธรรมไม่ใช้หลักนิติรัฐไอ้หลักนิติรัฐเนี่ยมันเป็นเครื่องมือของเผด็จการ เราใช้มาตั้ง88 ปีถูกหลอกใช้ ฮะเผด็จการมันมีวิธีหลอกล่อไงด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยประชาชนก็จะไปรับเนี่ย หลอกถูกหลอกให้รับประชาชนก็ไปรับรับมาแล้วก็ทำตามระเบียบแก้รัฐธรรมนูญก็แก้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เพราะนิติรัฐ เผด็จการมันเป็นเครื่องมือของเผด็จการเผด็จการก็เขียนทุกอย่างครอบคลุม เผด็จการอลังการยิ่งใหญ่อยู่ไป20 ปี <laughs> แต่ผมจะทำให้อยู่แค่2 ปีด้วยการมาใช้นิติธรรมแล้วประชาชนก็ต้อง นิติธรรมนี่คือเครื่องมือของประชาชนนะครับแต่ทำไมประชาชนไปยอมใช้เครื่องมือของโจร500ล่ะครับนี่เครื่องมือของโจร500ที่ร่างรัฐธรรมนูญมา แต่นี่คือเครื่องมือของประชาชนดังนั้นประชาชนต้องมาใช้เครื่องมือนิติธรรมอย่าไปใช้เครื่องมือนิติรัฐ อันนี้แหละที่คนไทยแยกไม่ได้แยกถูกแยกผิดไม่เป็น นิติธรรมนิติรัฐมันคนละพวกครับอย่าพูดติดกันคนที่ไม่รู้เรื่องก็คือนี่ครับ นักวิชาการทั้งหลายเนี่ยไม่รู้หรอกพูดติดกันหมดนะครับ ประเทศก็เลยไปไหนไม่ได้เลยนี่ไงเป็นขวางทางนี่ครับไอ้หลักนี่เขาให้มานี่เป็นหลักวิชาที่ถูกต้องที่คนไทยไม่รู้และไม่เข้าใจหลักนี้นะครับท่านสู้กันให้ตายมา88 ปีประเทศก็ไม่ไปไหนแล้วครับวนอยู่ที่เดิมนะครับทางออกไม่ได้ท่านจะต้องมาที่นี่ เดี๋ยวที่นี่จะมีทางออกนะ แต่ขอให้เข้าใจ concept นี้ก่อนเข้าใจเครื่องไม้เครื่องมือถูกเหมือนกับท่านกดปุ่มอ่ะ เหมือนท่านจะนั่งแผงคอนโซลควบคุมมีปุ่มให้กดอย่างเงี้ยเนี่ยผมทำให้ดูมีนิ้วให้กด เราก็มาดูในแผงเนี่ย เรากดปุ่มนี้มาตั้งนาน88ปีแล้วเราใช้แต่เนี่ยไอ้นิติรัฐเนี่ยเป็นร่างรัฐธรรมนูญก็อยู่นั่นแหละต่อไปนี้ไม่ใช้กดมันออกนะก็คือยกเลิกไม่ใช้รัฐธรรมนูญไปใช้หลักนิติธรรมกดเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวมันทำงานเองกดที่ทำปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะขึ้นจอบอกว่าต้องทำนะ step 2 1 2 3 4 5 6ก็จะอะไรก็ว่าไปท่านก็ไปทำตามแค่นั้นอ่ะที่ผมออกแบบไว้ก็เป็นชาติมหาอำนาจเลยออกจากวงจรอุบาทเลยที นั่นคือก็ออกจากยุคมืดบอดสี่ด้านของประเทศไทย ไปสู่ ความรุ่งเรืองด้วย4แพลตฟอร์มใหม่นะฮะซึ่งก็เป็น ฟ้าใหม่ นะฟ้าใสก็จะมาตรงนี้แหละครับ ใช้เวลาเปลี่ยนยุคสมัยนี้2ปีแทนที่จะเป็น20ปีเราไม่ใช้20ปีเราทำให้เร็วกว่านั้นเร็วกว่าของรัฐบาลตู่20ปีมันนานเราใช้เวลา2ปีเร็วพูดง่ายงานผมอะดีกว่าของรัฐบาล ตู่หรือรัฐธรรมนูญปี60ถึง10เท่ามันจึงใช้เวลา2ปีเนี่ยฮะเพราะฉะนั้น ขอเชิญหมู่บ้าน มารวมตัวกันใหม่เป็นหมู่บ้านมหาอำนาจนะครับเพื่อจะควบคุมรัฐบาลเองเพราะประชาชนจะเป็นรัฐบาลเองฮะ ไม่มีใครเลือกตั้งต่อไปละนี่การยกเราชาติเป็นชาติกัลยาณมิตรของโลกจะเกิดกลุ่มชาติใหม่เรียกว่ากลุ่มชาติกัลยาณมิตรของโลกแล้วประเทศไทยจะมีเพื่อนสมาชิกมาสมัครเป็นสมาชิกของกลุ่มชาติใหม่และประเทศไทยเป็นต้นแบบเป็นเจ้าภาพและนี่แหละคือเส้นทางการเป็นชาติมหาอำนาจของประเทศไทย จะเป็นได้อย่างไรก็มาดูนะครับอันนี้ หมู่บ้านมหาอำนาจผังเนี่ยมันจะทำให้หมู่บ้านมหาอำนาจเกิดได้โดยมี4แพลตฟอร์ม1แพลตฟอร์มที่1แพลตฟอร์มที่2แพลตฟอร์มที่3แพลตฟอร์มที่4นะแพลตฟอร์มที่1มาก่อน มันเป็นหลักของศาสนาพุทธที่นี่จะเป็นพุทธจะเกิดนี่พุทธใหม่พุทธนิกาย cosmic นะเป็นพุทธเพื่อการปกครองตนเองเนี่ยครับอันนี้อันที่1แพลตฟอร์มที่1แพลตฟอร์ม2นี่เป็นวิถีชีวิตนะคนไทยตัวจริงทุกวันนี้เราเป็นคนไทยตัวปลอมเพราะเราอยู่ในประเทศไทยปลอมไงฮะปลอมมา88ปีจากร.7จนถึงทุกวันนี้นะเราเป็นประเทศไทยปลอมเพราะนั้นต้องสมัครมาเป็นคนไทยจริงก็จะมีวิถีชีวิตคนไทยตัวจริงเป็นอย่างไรก็เข้าเรียนรู้นะครับ ส่วน แพลตฟอร์มที่3ก็คือการค้าชั้นกลางเนี่ยฮะเราไม่ใช้ทุนนิยมนะเป็นการค้าชั้นกลางนะฮะการชั้นกลางท่านดูมาเรื่อยก็จะมาถึงบล็อกเนี้ย stable coin แล้วก็ BCB DC นะครับ ซึ่งธนาคารประเทศไทยก็จะ ออกสกุลเงินใหม่แล้วก็จะมีสกุลใหม่ของหมู่บ้านเรียกว่า ธรรมขันธ์นั่นเองจะมี coin ธรรมขันธ์เกิดขึ้นนะ coin ธรรมขันธ์หนึ่ง coin ก็เป็นเงินมากมายแล้วก็นะประชาชนจะมีเงินมากมายมหาศาลมีทุนสำรองประชาชน ส่วนอันนี้ แพลตฟอร์มที่4คือการปกครองตนเองอันนี้แหละที่จะต้องจัดตั้งองค์การหมู่บ้านมหาอำนาจขึ้นแล้วมันก็จะเป็นไปตาม step ขั้นตอนที่ผมออกแบบไว้นี่แหละครับนะครับ เพราะนั้นขอเชิญนะครับเข้าเรียนรู้การกู้ชาติในยุค AI โดย นำขบวนการกู้ชาติของพระเจ้าตากนะครับ เอามาใช้อีกครั้งหนึ่งก็เกิดขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2ขึ้นนะครับซึ่งผมจะนำขบวนนี้เองนะครับ ขอเชิญประชาชนมาสมัครนะฮะร่วม เพราะพระเจ้าตากต้องการกู้ชาติก็ต้องรวบรวมเสียง ยุคนี้ต้องรวบรวมเสียงอะก็สมัยนู้นรวบรวมมีดดาบแล้วก็ไปทุบหม้อข้าวแต่หม้อข้าวยุคนี้คือเงินเดือนฮะตอนนั้นท่านต้องทุบเงินเดือนนะฮะนี่เงินเดือนเนี่ยไม่ต้องทุบถึง 100% นะครับ ทุบเพียงแค่1 ใน 4นะครับก็มาร่วมการกู้ชาติของพระเจ้าตากได้ขอเชิญชาวไทยทุกท่าน ร่วม กระบวนการกู้ชาตินะครับเพื่อเดินไปตามเส้นทางของธรรมาธิปไตยของไทยเงียบ ซึ่งกำลังนำเสนอท่านอยู่ขณะนี้เพราะ ไทยเงียบเป็นผู้ที่ด้อยโอกาสนะฮะเป็นแรงงานธรรมดาก็ต้องจัด ตั้งโต๊ะก็ทำง่ายๆอย่างเงี้ยนะตามภาษาของคนแรงงานนะครับ อยู่ก็เป็น แฟลต คอนโด ธรรมดานะฮะดูก็รู้นะฮะ เอาละ ชีวิตคนไทยมันอยู่ประเทศที่ร่ำรวยมหาศาลเป็นชาติร่ำรวยมหาศาลนะครับแต่ชีวิตคนไทยอยู่กันโอ้โห มันจะเป็นต้องทุบหม้อข้าวไอ้ยุคทุนนิยมทิ้งนะครับ แล้วเกิดหม้อข้าวใหม่นะครับที่มั่งคั่งอยู่ในระบบระบอบใหม่นี่คือธงชาติใหม่เป็นลำดับต่อไปนะครับขอเชิญสั่งซื้องานของผมผังที่ท่านจะต้องดู ผังทั้งหมดนี้มันจะเป็นผังลายแทงเหมือนท่านจะไปเอาขุมทรัพย์มหาศาลเพราะประชาชนทุกคนจะมีทุนสำรองคนละ ผมตั้งไว้ที่1 ถึง 10 ล้านบาทเราจะได้ตรงไหนก็อยู่ที่ผังลายแทงและการไปปฏิบัติตาม step ขั้นตอนของมันอยู่ใน4แพลตฟอร์มนี่แหละครับเราทำให้ตามเนี่ยมันก็จะได้นะครับ ดังนั้นขอเชิญสั่งซื้อลายแทงในการกู้ชาติของพระเจ้าตากสองเพื่อกอบกู้ชาติใหม่และสร้างชาติไทยมหาอำนาจขึ้นในยุค AI ด้วยธงธรรมาธิปไตยนี้ติดทั้งบ้านทั้งเมืองครับ สวัสดีครับ